ทอดอะไรก็ทอดไปนะครับ ทอดหมูเห็ดเป็ดไก่ก็ทอดได้นะฮะ แต่อย่าทอดทิ้งผมก็พอ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เอาป้ายป้าย ซิกระจกเช็ด
มีกระพุ้งกะเพราไหมพี่
มีจะตรงจะสั่งอะไรก็ว่ามงว่ามาเลย
ผัดเพืชอะไรมีหมดเลยฮะ
มีหมดอะหมูเหมือไก่เกยเนื้อมีหมดอะเอาอะไรอะ
แล้วนี่ผัดเพืชอะไรอยู่เนี่ย
ผักบงหมูกงหมูกรอบเงี้ยกินได้ไหมเล่า
ต้องเจียวน้ำมันอย่างนี้ก่อนด้วยเหรอ
มันก็ต้องจงต้องเจียวก่อนมันต้องเตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อย
พี่กงพี่แกงไหมพี่
พี่แกงอะไรหมูเหมือไก่เกยเนื้อ
พี่แกงเนื้อผัดมาเลย
ไข่ดงไข่ดาวเอาไหม
ไข่จงไข่เจียวก็ทำมา
สรุปจะเอาไข่จงไข่เจียวหรือไข่ดงไข่ดาว
ไข่ตรงไข่ต้มอะเอาหมดอะ
เรื่องมงเรื่องมากจริงไปนั่งลงนั่งรอตรงนั้นไป
ทำไมมึงทอดไข่ดาวไม่สุกอ่ะ
ก็มันสุกไม่ได้มึงก็อย่าไปกินไข่แดงดิกินแค่ไข่ขาว
ทุกอย่างมีทางออกถ้ามันแบบมี mindset เหมือนโอ่งทุกอย่างมีทางออก
มันเป็นคนที่ไม่กินไข่แดงอยู่แล้วเพราะมันคาวเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทอดให้มันสุกเพราะถ้าไข่แดงสุกไข่ขาวก็จะ
ไม่ แล้วคือเวลากูกดลงไปแล้วไข่แดงมันแตกอ่ะกูก็ไม่กินไงเพราะมันโดนไข่ขาว
นี่ไง
มึงก็อย่าทำให้มันแตกแค่นั้นเอง
มึงต่อยกูป่ะเอาป่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเป็นไฟเสร็จแล้ว
อยากกินยังอยากย่ายังอยากไปไหนบอกน้อง
น้องก็หูเราว่าพี่ชอบไปหยังพี่มักไปหยังอ่ะป้า
หิวแล้วไอ้เนาะ ไปไหน
ก็กลับเข้าเมืองนะกะ
กลับเข้าเมืองโอเคอันเดี๋ยวน้องยูเทิร์นหน้านี่เปิดไฟเลี้ยวก่อน
ก็ยูเทิร์นนี่อย่างไร
ก็เขาจะถึงบ้านแล้วก็กลับเข้าเมืองไงพี่ยูเทิร์นหน้านี่
บัดใจ พี่ไม่ได้บอกว่ากลับเข้าเมือง
กับพี่บอกพี่ชอบกลับเข้าเมืองหนูก็จะไปยูเทิร์นหน้านี่กับพี่กลับเข้าเมืองไงเข้าในเวียงอ่ะ
โอ้ยกลับเข้าเมือง
คือการเข้าในเวียง
กลับเข้าเมืองบัดใจบัดใจปิ๊กไปในเมืองกับลูกในเมืองมาบัดเดียวเนี่ย
กลับเข้าเมืองก็คือไปกลับรถที่เข้าในเวียงไง
บัดใจบัดใจปิ๊กไปในเมืองบัดใจกลับเข้าเมืองกับมึงถามพี่ว่าอยากนี่หยางอยากชอบอะหยางพี่ก็บอกว่ากลับเข้าเมือง
หากยูเทิร์นมีหน้านี่หรอพี่
พี่มักของกินเมืองกลับเข้าเมืองของกินเมืองบัดใจปิ๊กเข้าไปในเมืองโอ้